เปลี่ยนคำดูถูกมาเป็นแรงบันดาลใจ นัน อนันต์ เผยชีวิตกว่าจะมีวันนี้ เริ่มต้นจากเงิน สามร้อยสิบหก บาท เรื่องราวของนัน อนันต์ อาศัยไพพนา เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชนเผ่ากะเหรี่ยงปกาเกยอ จากหมู่บ้านแม่ตอคี อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก กำลังศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่ ห้า ณ โรงเรียนอุสุวิทยา ในการเดินทางไปโรงเรียนของอนันต์นั้น จะต้องเดินเท้าถึง สิบ กิโลเมตร ขึ้นเขาลงห้วยทุกวัน เพราะหมู่บ้านที่อาศัยอยู่ไกลและมีแค่ห้าครัวเรือนเท่านั้น ในหมู่บ้านยังไม่มีน้ำไม่มีไฟ ใช้เทียนและการก่อไฟในการดำรงชีวิต ความหวังของอนันต์ คือการมีถนนตัดผ่านเพื่อใช้ในการเดินทาง ยิ่งโดยเฉพาะยามวิกาลเมื่อแม่ป่วยหนัก เป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ ตนเองต้องหามแม่ข้ามเขา เพื่อไปขึ้นรถและเดินทางไปโรงพยาบาลด้วยเส้นทางหลายกิโลเมตร ผมไม่ได้เสียใจที่เกิดมาลำบาก แต่ดีใจมากกว่าที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อและแม่ ถึงแม้บ้านผมจะไม่มีไฟฟ้าใช้ แค่ได้อยู่กับพ่อและแม่ ได้ร้องเพลง ได้อยู่กับสิ่งที่ผมรักก็มีความสุขแล้ว ส่วนสาเหตุที่อนันต์เข้าร่วมแข่งขันในรายการไมค์ทองคำหกนั้น เพื่อตามหาความฝันของตัวเองในฐานะที่เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่ และจะทำให้ดีที่สุด เพื่อจะได้ทำให้พ่อแม่สบาย ประกอบกับพรสวรรค์และพรแสวงที่มีอยู่ในตัวของหนุ่มชาวดอยคนนี้ ด้วยความที่เป็นคนชอบร้องเพลง และมีคุณครูที่โรงเรียนคอยช่วยสอนการขับร้องและการออกเสียงภาษาไทยในการร้องเพลงที่ถูกต้องมาโดยตลอด จึงส่งผลให้อนันต์สามารถพูดภาษาไทยได้ชัดเจนและคล่องพอสมควร สำหรับความตั้งใจสำหรับเงินรางวัลที่ได้รับอนันต์บอกว่า เงินรางวัลที่ได้บางส่วนก็จะเอาไปสร้างบ้านให้แม่ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะซื้ออะไรสักอย่างเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับโรงเรียนของตนเอง เช่น ห้องเรียนไม่มีพัดลมก็จะซื้อไปติดให้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับตัวเองครับ นันอนันต์อาศัยไพพนา เด็กหนุ่มชาวดอย ฉายาหนุ่มน้อยจากป่าใหญ่ ผู้หลงรักในเสียงเพลง เอาชนะใจคนไทยทั้งประเทศ เทใจส่งคะแนนโหวตให้ได้คว้าแชมป์ไมค์ทองคำหกไปครองได้อย่างเป็นเอกฉันท์ ด้วยคะแนนโหวตสูงสุด ทิ้งห่างอันดับอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด จนเป็นที่หนึ่งมาตลอดหนึ่งสัปดาห์ของการแข่งขัน